วันนี้เราจะมาแนะนำรถ Fortuner GR Sport นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น GR Sport นะคะ เครื่องยนต์ สองพันแปด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Light Guiding ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ สวัสดีค่ะ น้องปีมที่ปรึกษาการขายบริษัท โตโยต้าริช ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถ Fortuner GR Sport นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น GR Sport นะคะ เรามาดูดีไซน์กันนะคะว่ากระจังหน้าเป็นสีดำเงาเพิ่มความดุดันสปอร์ตค่ะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ จี อาร์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Light Guiding ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์ค่ะ เรามีเซ็นเซอร์ให้สองตำแหน่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องค่ะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นล้ออัลลอยค่ะ สีดำเงาขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ มาพร้อมกับดิสเบรกสีแดงเพิ่มความสปอร์ตดุดันค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ กล้องตรงนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ส่วนระบบตรงนี้นะคะ เป็นระบบ Smart Entry ค่ะ เอาไว้เวลาเราปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถนะคะ ถ้าสมมติว่าเราล็อกรถนะคะ มันจะกระพริบหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าเราปลดล็อกรถจะกระพริบสองครั้งค่ะ ในส่วนของถังน้ำมันนะคะ รองรับอยู่ที่ แปดสิบ ลิตรนะคะ รองรับน้ำมันดีเซลนะคะ บี เจ็ด แล้วก็ บี สิบ ค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟด้านท้ายเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว Sequential นะคะ หรือว่าไฟวิ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด ห้า ตำแหน่งนะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายระบบด้วยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ Quick Activate นะคะ เดี๋ยวปิมจะสาธิตให้ดูนะคะค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบกันหนีบนะคะ มาพร้อมกับระบบกันหนีบนะคะ เดี๋ยวปิมจะสาธิตให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ เบาะของเราจะเป็นเบาะหนังสีดำมาพร้อมกับตะเข็บสีแดงนะคะ มีในรุ่น จี อาร์ Sport นะคะ มาพร้อมกับระบบปรับแบบไฟฟ้าเบาะคู่หน้าค่ะ เดี๋ยวปิมจะสาธิตให้ดูนะคะว่า เลื่อนไปด้านหน้า ด้านหลังค่ะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอแบบสี ที เอฟ ที สี่จุดสอง นิ้วค่ะ ในส่วนของหน้าจอเครื่องเล่นนะคะ สามารถรองรับ Android Auto Apple CarPlay ได้เลยค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติ สามารถแยกซ้ายขวาอิสระได้เลยค่ะ ปุ่มตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มระบบปรับเปลี่ยนในการขับเคลื่อนค่ะ จาก สอง ล้อเป็น สี่ ล้อ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น โฟร์ wheel ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างสุดเนี่ยค่ะ จะเป็น Wireless Charger เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ค่ะ ส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นโหมดสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่เราต้องการเลยค่ะ มีปุ่ม Eco Normal แล้วก็ Sport ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าตัวรถ Fortuner GR Sport คันนี้สุดยอดเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากทดลองขับสามารถเข้ามาที่ได้ที่ Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอด หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook YouTube เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะสำหรับคนรักรถ วันนี้น้องปิมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย